ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางตำลาวพ่อลี งวดวันพุธที่ผ่านมาเข้า เพิ่นว่ามันเข้าห้าตัวพุ่นเด้พลาดตัวเดียวภายในหกตัว เข้าสามตัวสองตัว สุดยอดอีหลี มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นคัดพิเศษมาให้แล้วด่วนๆ จะเป็นตัวใดไปติดตามตำลาวพ่อลีได้เลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับ
สวัสดีค่ะพ่อลี
ครับมื้อนี้ก็ มีไอ้ลาวพัฒนา มาฝากครับอยากสวยจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็พยายาม เอา มาให้เห็นทุกมื้อทุกไอ้ยามมันสิออกนะทุกไอ้ จันทร์พุธศุกร์ครับ
มื้อนี้เป็นวันหยังศุกร์
มื้อนี้เป็นวันศุกร์ ก็สิห่างอีกจัก2มื้อเพราะว่ามันอั่น เสาร์อาทิตย์จะค่อยสิแม่นมื้อวันจันทร์ไปไงแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อวันศุกร์มีอยู่อย่างหนึ่งมีเคยเว้าไว้แล้วเพิ่น ก็อยากเห็นคือกัน เป็นเกี่ยวกับถอดรหัสรัฐบาลไทยครับ
ก็คือได้ยินว่าซุ่มมาโดนแล้ว
ซุ่มมาโดนแล้วมื้อนี้ขอเปิดเผยจักหน่อยหนึ่ง ก็บ่หลายตัวหรอกครับเอา3ตัว2ชุดครับ เลขส่วนมากท้ายมันนี่ก็ เฮาสิเอา ท้าย2ตัวนี้ไปซื้อเลข สิบ่จับให้
ค่ะให้เขาเจ้าไปตัดเองติ
ให้เพิ่นไปจับเองครับ ให้ไปจับเอาเอง ก็สิ เพิ่นพอรู้อยู่ดอกว่าจับจั่งใด เอานะครับเบิ่งรัฐบาลไทยไปก่อนครับ ก่อนที่สิเบิ่งอันลาวพัฒนาเฮา เห็นหรือบ่เห็น
คือหน่อย
ก็
มาสิโชว์เอา
เอาชั่วเอา
อันนี้เพิ่นเป็นรัฐบาลไทยของพ่อลีเพิ่นว่าเพิ่นซุ่มเฮ็ดมาโดนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเอา <coughs> มาลงช่องมื้อนี้ล่ะเป็น
ถอดรหัสรัฐบาลไทยเด้อครับ
ค่ะเพิ่งเป็นครั้งแรกเพิ่นว่าเพิ่น ซุ่มเฮ็ดมาโดนแล้วว่ามันพอได้อยู่เพิ่นก็เลยสิเอามา ให้ FC เบิ่งหา FC อยากซื้อมื้อนี้เป็นมื้อหวยรัฐบาลไทยออกหามีผู้สนใจเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอา มาลงนำเลขอิหยังเลขลาวบ่
บ่แม่นเบิ่งซื่อๆปล่อยให้มันออกซะก่อนจั่งค่อยสิมาเสียดายนำก้นบ่แม่นเดะ
ค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ตัดให้เด้อค่ะเพิ่นให้เป็นสามตัวสองคู่ให้ FC ไปตัดเองเพิ่นว่า
3 ตัว2ชุดครับ
ค่ะ
เพราะว่าคันอยากเฮาอยากเอาเล่น เป็น2ตัวก็เอาท้ายมันเล่น
ค่ะ
ในท้ายมัน บัดนี้ก็สิให้เบิ่งไอ้
หันมาเข้าอัน
หันมาเข้าไอ้ลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ครับวันศุกร์
ลาวพัฒนา คือว่างวดที่ผ่านมาเข้าจั่งใดคือว่าเข้าคักแท้
งวดที่ผ่านมาสิให้เบิ่งนะครับว่ามันเข้าจั่งใดเด้อ
วันพุธที่ผ่านมา
มันก็มีอยู่วิธีจับของมัน วิธีจับมันก็มีอยู่ในไอ้ การจับนี่นะครับเดี๋ยวอีบอกนี่ การจับนี่มันสิจับแบบ วี่ขวมวี่หงายแล้วก็ตัวแดงใส่แดง น้ำเงินใส่น้ำเงิน น้ำเงินใส่น้ำเงินนี่สิบ่ค่อยมีแต่ว่าคันน้ำเงินใส่แดงนี่สิเป็นสองคู่หลังสองคู่หน้าจังซี่ครับ
ค่ะ ค่ะสองคู่หน้าแบบนี้บ่นี่สองคู่หลังก็แบบนี้
ครับ ถ้ามันเฉลียงก็คือไอ้ มันเป็นสิเป็นตัววี่ขวมวี่หงายสี่เพิ่นเบิ่งเนี่ยวี่ขวมวี่หงาย
วีความก็สิ เป็น15 28จังซี่บ่มา17 47จังซี่ล่ะจ้ะเพิ่นว่า งวดที่ผ่านมามันออกแบบจังซี่ตรงๆเลย27ออก72ค่ะออกคู่นี้
ครับมาไว้
มันเข้าสี่ตัวบ่บ่
เดี๋ยว
สี่ห้าบ่
เข้าห้าตัวครับ
เข้าห้าตัวค่ะ
ของงวดที่ผ่านมามันเข้าห้าตัว
ยกขึ้นเบิ่งไหมห้าตัว
บัดนี้ เบิ่งของไอ้ วันศุกร์ครับวันศุกร์ที่หนึ่ง ศุกร์ที่1สิงหามาแล้วครับ
ศุกร์ที่หนึ่งเพิ่นก็สิให้658แล้วก็129เลขเด่น
126ครับ
129เด้เขียนผิดบ่
เอ๊ะไม่ผิดว่ะ
นี่แหม
โทษนะครับแป๊บนึงครับ
เก้าเอาลงเบิ่งนี่แหมแม่นบ่ค่ะอ่าน
คืออาจจะว่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเขียนผิดเด้แม่นบ่เบิ่งดีๆเด้อ เห็นเป็น129เนาะ
ขอดูใหม่แป๊บนึงครับ
ค่ะเอาต่อบัดนี้ว่างหันขอเวลาอยู่เพิ่น เขียนเลขเพิ่นบ่ทันแล้วว่าหัน
เฮ็ดเลขผิด
ค่ะ
เลยแก้ไขมันบ่ตรงกัน
ค่ะก็เลยค่าแก้ไขค่ะ
เบิ่งชุดจับเองครับ ชุดนี้เป็นชุดจับเองสิบอกเพิ่นว่าวี่ความวี่หงายแบบไหนเพิ่นติ
ข องวันที่ใดนี่ลาวพัฒนา
วันที่ 1สิงหาบ่
ของวันศุกร์ที่1 สิงหา มีความก็สิมี หยัง
มีความสิเป็น1กับ5กับ1
หาหนึ่งอ๋อโซ่ขึ้นดอก มีความยกขึ้นยกขึ้น มีความก็สิเป็น
เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
5กับ1เพิ่นว่า
แล้วก็
แล้วก็สิมี
5 กับ9
5กับ9
ถ้ามีหงายก็สิเป็น6 2 2 8
มี ง่ายก็สิเป็น62กับ
2 8
28จังซี่ค่ะถ้าตรงก็สิเป็นแดงใส่แดงติ
เขียนตัววี่เพิ่นเบิ่งดูเขียนดู
นี่ติ วีก็สิจังซี่เนาะ ถ้าจับตรงก็สิแดงใส่แดงหั่นเด้แม่นบ่ ถ้าจับตรงแดงใส่แดงเพิ่นว่าก็สิ61แล้วสิก็89 52ไปจังซี่ล่ะอันน้ำเงินใส่น้ำเงินค่ะ แล้วแต่ FC สิมักแบบใด จับเอาเองเด้อค่ะวันนี้ก็ ก็สิมี658 129เลขเด่น68เบิ้ล6622อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาเพิ่นค่ะ
จับเองนะครับเด้อแคปไปนะครับ
ค่ะ ลงเอาลง
แล้วกันจับบ่นั่นอันอยากฮู้ว่าเอ๊ะ พญานี่จับจังไดเป็นมีโตใดแน่ว่าซั่นเดี๋ยวสิ จับให้เบิ่งครับ นี่เดี๋ยว
โชว์อันชุดเต็มให้เพิ่นเบิ่งมัน
โชว์ชุดเต็มแล้วว่าสิวงให้ก่อนถ้าลืมวงให้ เพิ่นกันแม่นเด่นมันมีตัวใด นี่วงตัวเด่นให้เลยนะครับเด้อ
วงตัวเด่นหันมันเข้าจั่งสิมันจั่งเฮาจั่งสิเว้าได้เต็มปากเฮารวยบ่
ครับ จับให้แล้ววงให้แล้วครับซึ่งตัวเด่นทั้งหยังถ้าออกมาแล้วก็สิเอาวางไว้หม้องกัน
ลง
ช่องผลหวยล่ะครับ
อันนี้เป็นชุดเต็มติชุดจับให้ ก็สิมี658 129เด่น6กับ8เบิ้ล6622อันนี้ชุดจับให้เพิ่นก็สิมี626จับคู่ให้ก็62 65 81
คือบ่อ่านยาวซะก่อน3ตัว
81บัดนี้ก็686จับคู่ให้ก็51 61 86 256แล้วก็จับคู่58 1266อันเลขที่เพิ่นจับให้แบบตัวที่เพิ่นมักเพิ่นวงกลมให้ก็สิมี62กับ61เด้อค่ะเพิ่นจับให้เพิ่นวงให้มีสองคู่ มี62กับ21ผู้ใดอยากจับเองก็เอาไปจับเองค่ะภายใน
6221อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เก้าตัวนี่62 61นี่ดิ62 61อันนี้เพิ่นวงให้เพิ่นมั่นใจสองตัวนี่
เว้าไรแม่มันเว้าก็เว้าผิด
62 62 61เพิ่นวงให้ ถ้า FC มักตัวใดก็ไปเลือกเอาก็ได้นี่ทั้งหมดมีเก้าคู่ค่ะ
มื้อนี้ก็ มีถือว่ามีไอ้ สิ่งใหม่ๆมาให้เรื่อยสิ่งใหม่ๆแม่นอิหยังครับมื้อนี้สิ่งใหม่ๆคืออันนี้เด้อครับนี่
ของแถมติ อันนี้เป็น หวยรัฐบาลไทยเพิ่นซุ่มเฮ็ดมาโดนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยสิเอามา ให้ FC ซื้อๆลองเบิ่งมื้อนี้ เพื่อว่าหามีผู้มักผู้หยังเพิ่นว่าเพิ่นซุ่มมาโดนแล้วล่ะเพิ่นเพิ่งจะเอามาโชว์มื้อนี้ล่ะ
คันบ่เห็นผลงานบ่เอามาสู่สายตา
ค่ะ
FC เด้ครับ
ค่ะก็สิมี917 863เพิ่นว่าไป ตัดเอาเองว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิให้มาสามตัวสองคู่แค่นี้ค่ะ
ถ้าอยากซื้อไอ้2ตัวก็เอา2ตัวหลังเด้อครับเด้อ ครับ ฝากผลงานไว้แหน่
ฝากผลงาน
ฝากกันช่องสามี
ฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยวันแน่เด้อค่ะ แม่ตุ๋ยรวยและวัน มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์พอลี่ผู้เดียวหมอรวยติดธุระ ก็มื้อนี้ก็ ลาวพัฒนา ขอให้ FC เอาไปซื้อให้มันถูกมื้อนี้
เทิงบวก
ค่ะ
ไอ้เลขไทยมานำครับ
ช่วงเช้าก็ซื้อเลขไทย ช่วง 2 ทุ่มก็เป็นลาว ขอให้ FC ถืกทั้งสองอย่างเด้อ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย บอกอยู่แล้วนะ ก็เฮาหยุด